ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค5บทที่526ได้รับการอนุมัติ เริ่มจากหยกอุ่นๆแผ่นหนึ่งมีพลังงานผันผวนสองแบบที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงบนหยกสีขาวขุ่นครึ่งหนึ่งและสีเข้มครึ่งหนึ่ง ความคิดจากจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวปรากฏขึ้นในหัวของนักดาบสิงโตพยัคฆ์ว่าเจ้าหนูเจ้าได้รับการอนุมัติจากวังเสือขาวแล้วหลังจากปีนขึ้น 50% ได้ยินเสียงที่เป็นมิตรนี้นักดาบสิงโตพยัคฆ์เกือบจะอยากจะร้องไห้ครั้งหนึ่งเขาเคยถูกมองว่าเป็นคำสาปของเสือและสิงโตทั้งหมดแต่ในขณะนี้เขาได้รับรางวัลจากจักรพรรดิอสูรเสือขาวในที่สาธารณะมันเป็นได้รับการยอมรับจากวังเสือขาว ในขณะนี้มีน้ำตาเป็นประกายในดวงตาของนักดาบสิงโตพยัคฆ์และจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ก็พุ่งขึ้นสู่จุดสูงสุดในทันทีระหว่างการหายใจเส้นเลือดทองคำขาวดูเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ผิดปกติและส่วนเล็กๆของมันก็แยกย้ายกันไปเป็นเส้นเลือดสีทองที่แตกต่างกันสองเส้นอีกครั้ง นี่ไม่ใช่ปรากฏการณ์ขององค์การล่าถอยของเลือดแต่ด้วยเลือดสองสีขาวดำความเข้าใจของนักดาบสิงโตพยัคฆ์เกี่ยวกับเลือดของตัวเองได้ไปถึงระดับที่สูงขึ้นอีกครั้ง นอกจากการหลอมรวมพลังของเลือดยังมีหน้าที่ขององค์การกระจายตัวการเลือกปฏิบัติและการเปลี่ยนแปลงลักษณะต่างๆของเสือศักดิ์สิทธิ์ทองคำและสิงโตทองคำโพล่งออกมา ชายผู้มีประกายแวววาวบนร่างของเขามาถึงเวทีแล้วและค้อนหางขนาดใหญ่ที่อยู่ข้างหลังเขานั้นเทียบเท่ากับการประกาศตัวตนของเขาโดยตรงและเขาเป็นคนที่แข็งแกร่งของตระกูลจระเข้เวลา จิตวิญญาณการต่อสู้ที่หาตัวจับยากได้ปะทุขึ้นอีกครั้งสองสายเลือดสีทองที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงผสานเข้าด้วยกันและปีศาจสิงโตยักษ์ที่ควบแน่นอยู่ด้านหลังนักดาบสิงโตพยัคฆ์ก็ปรากฏขึ้น สัตว์ร้ายตัวนั้นอ้าปากกว้างและคลื่นเสียงที่ปะทุก็ปะทุขึ้นพร้อมกับสายเลือดสีทองสองสายที่มีลักษณะแตกต่างกันและความคิดที่ไม่ยอมแพ้และพุ่งเข้าหาจระเข้แห่งกาลเวลา ชายผู้เป็นประกายแวววาวขมวดคิ้วเล็กน้อยและกดมือขวาของเขาเข้าไปในความว่างเปล่าสอตาฟอที่มีสีสันแบบเดียวกันเริ่มต้นขึ้นเวลาในสนามแข่งขันทั้งหมดหยุดนิ่งในทันทีจากนั้นท่ามกลางสายตาอันน่าเหลือเชื่อของผู้เข้าแข่งขันเสียงคำรามของสิงโตตัวเดิมก็ดังขึ้นมันถูกแบ่งออกเป็นส่วนๆด้วยพลังแห่งเวลา คลื่นเสียงของย่อหน้าหายไปและทั้งหมดก็มาถึงตัวนักดาบสิงโตพยัคฆ์ในทันทีคลื่นเสียงที่รุนแรงระเบิดออกและไม้เท้าที่มีสีสันก็หันกลับมาเล็กน้อยอีกครั้งทำให้นักดาบสิงโตพยัคฆ์ที่ต้องการใช้เชิดสิงโตสีทองตกใจ ร่างของนักดาบสิงโตพยัคฆ์ปลิวไปตามเสียงคำรามของสิงโตของเขาเอง บุรุษผู้มีสายเลือดแห่งกาลเวลาที่จระเข้เดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆพลังแห่งกาลเวลาพลุ่งพล่านทุกย่างก้าวดูเหมือนกับดวงตาของนักดาบสิงโตพยัคฆ์เป็นเวลาหลายเดือนแต่ความเร็วนั้นเร็วมากแอละมันบินถอยหลังในทันทีและออกไปต่อหน้านักดาบสิงโตพยัคฆ์ เวลาหยุดนิ่งอีกครั้งค้อนหางหลากสีก็ระเบิดและเปลวไฟแพลตินัมก็ระเบิดออกจากทุกรูขุมขนของนักดาบสิงโตพยัคฆ์เวลาหยุดนิ่งอีกครั้งเปลวไฟแพลตินัมก็หายไปและนักดาบสิงโตพยัคฆ์ก็ถูกทุบลงกับพื้น ความคิดที่ไม่ยอมแพ้ก็ปะทุขึ้นอีกครั้งและพลังของสายเลือดทองคำขาวก็แผ่ซ่านไปทั่วคราวนี้ร่างของชายจระเข้เบากลับมาอีกครั้ง หลังจากการระเบิดเป็นชุดไม่จำเป็นสำหรับสัตว์ร้ายที่เปล่งเสียงครั้งแรกระดับเลือดสูงสุดจะซบเซาอีกครั้งในช่วงเวลาสั้นๆสมเหตุสมผลเขาจึงสามารถออกได้เพียงชั่วคราวด้วยความช่วยเหลือของเวลา เสื้อผ้านักดาบสิงโตพยัคฆ์ตอนนี้ขาดนิดหน่อยผมสีขาวทองดั้งเดิมก็มีสีเหลืองเล็กน้อยเช่นกันแต่ตอนนี้มันได้รับผลกระทบจากพลังแห่งแสงซึ่งเปลี่ยนกระบวนการพื้นผิวของร่างกายของเขา ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของจระเข้แห่งกาลเวลาที่เชี่ยวชาญเรื่องพลังแห่งเวลาคือการขาดพลังโจมตีแต่ความสามารถในการควบคุมของจระเข้นั้นยอดเยี่ยมมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคู่ต่อสู้เช่นเผ่าสิงโตและเสือที่ใช้กำลังดุร้ายเพียงอย่างเดียวในการต่อสู้ ถ้าคนในสนามเป็นเผ่าพยัคฆ์ขาวแล้วจระเข้เวลาโดยพื้นฐานแล้วจะไม่กล้าชนกับมันส่วนที่น่ากลัวที่สุดของสายเลือดเสือขาวคือมันใช้พลังของสองสายเลือดที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเหมือนในตำนาน แอละมานโดยทั่วไปแล้วมีความชอบธรรมเหมือนโลกแท้จริงอีกครึ่งหนึ่งของความมืดกลืนกินก็เหมือนโลกอื่นๆนี่เป็นวิธีที่จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวพบว่าหลังจากหลายปีมานี้เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของตระกูลพยัคฆ์ขาวอย่างแท้จริง สายเลือดของสัตว์สิงโตพยัคฆ์นั้นมาจากการรวมกันของสิงโตทองคำและเสือศักดิ์สิทธิ์สีทอง สิงโตทองคำฆ่าโดยพลการและมีร่างกายที่แข็งแรงมาก นอกจากนี้ยังมีแก๊งไข่ทองคำและเสียงคำรามที่สามารถกระทำได้เกือบทุกทักษะ ในบรรดาเลือดของสัตว์ร้ายนั้นดูเหมือนว่าเลือดของสิงโตทองคำก็มีสัดส่วนที่มากขึ้นเช่นกัน ซึ่งมีความสามารถในการชำระล้างเสือโคร่งทองคำ นักดาบสิงโตพยัคฆ์ไม่เคยศึกษามันอย่างละเอียด ท้ายที่สุดเขาต่อสู้อย่างสิ้นหวังในโคลอสเซียมในเมืองเคอรี่ตลอดเวลา เมื่อเวลาผ่านไปนักดาบสิงโตพยัคฆ์ได้กำหนดวิธีการต่อสู้ที่โหดเหี้ยมและโหดเหี้ยมของตัวเอง นักดาบสิงโตพยัคฆ์ที่คุ้นเคยกับการต่อสู้กันเองผ่านการระบาดจะพบกับจระเข้ที่ย้อนเวลาด้วยพลังแห่งเวลา เป็นธรรมดาวิกฤตที่รุนแรงที่สุดสำหรับเขาท้ายที่สุดวิธีการรุกรานที่โหดร้ายแบบนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยในการเผชิญหน้า การควบคุมเวลาอันทรงพลังพลังใดๆที่จะต่อสู้กลับสามารถเอาชนะได้เพียงลำพัง หากนักดาบสิงโตพยัคฆ์ในสถานการณ์ปัจจุบันไม่ระวังที่จะรับรู้พลังอีกครึ่งหนึ่งในสายเลือดของเขา สิ่งเดียวที่เผชิญหน้ากับเขาคือความล้มเหลว เปลวเพลิงแพลตินัมสลายไปและสายเลือดที่แตกต่างกันสองสายก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ครึ่งหนึ่งเป็นทองคำแดงและนั่นเป็นส่วนที่ระเบิดอย่างรุนแรงที่สุดของสายเลือดสิงโตทองคำ อีกครึ่งหนึ่งเป็นทองคำเจิดจ้าซึ่งเป็นพลังชำระล้างอันทรงพลังของตระกูลเสือศักดิ์สิทธิ์ทองคำและเป็นส่วนที่นักดาบสิงโตพยัคฆ์ไม่เคยศึกษาและตระหนักมาก่อน บทที่ 527 ด้วยการปรากฏตัวของสองสายเลือดที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงฐานการเพาะปลูกหลักระดับที่ 9 ของนักดาบสิงโตพยัคฆ์ก็เริ่มเติบโตอย่างรุนแรงการแปลงพลังงานในร่างกายมาจากการแปลงพลังงานที่ดูดซับโดยภูเขาศักดิ์สิทธิ์เสือขาวและดวงตาก็ครึ่งหนึ่งเป็นสีแดงและสีทอง พลังของสายเลือดทั้งสองผสานกันอีกครั้งเปลวเพลิงแพลตินัมลุกเป็นไฟแก๊งทองคำลุกลามและกวาดไปทั่วสนามอีกครั้งนอกเหนือจากคุณลักษณะความรุนแรงดั้งเดิมแล้วยังมีคุณลักษณะเพิ่มเติมขององค์การเป็นกลางและพื้นที่ว่างรอบความเร็วเดิมที่ผ่านไปได้เปลี่ยนไปเสถียรอีกครั้ง พนักงานในมือของปีศาจจระเข้ในคราวนั้นสั่นสะท้านแก๊งสีทองสิงโตกลายเป็นอาณาเขตของมันเองหมอกทองคำขาวมีอยู่ทุกหนทุกแห่งและรูม่านตาสองสีดั้งเดิมของนักดาบสิงโตพยัคฆ์ได้รับการฟื้นฟู แม้จะเป็นแค่เพียงแอร์วบแรกแต่ก็ผ่านมาแล้ว สายเลือดเสือของนักดาบสิงโตพยัคฆ์ในเวลานี้มีเสถียรภาพและสงบสุขมากกว่าเมื่อก่อน เมื่อขอบเขตแพลตินัมขยายตัวพลังงานของเวลามากขึ้นเรื่อยๆจะถูกหลอมรวมหรือทำให้บริสุทธิ์ด้วยการรวม เสือทองคำเดิมมีความสามารถในการดูดกลืนที่ทรงพลังมาก ในเวลานี้ได้ปลุกสาระสำคัญขององค์การทำให้บริสุทธิ์หลังจากวิวัฒนาการมันก็หลอมรวมลักษณะนี้เล่นถึงขีดสุดในทันที แม้แต่สัตว์ประหลาดเวลาจระเข้ที่จุดสูงสุดระดับ 9 ก็ยังรู้สึกได้ ในชั่วพริบตาเป็นการยากที่จะควบคุมเวลา พยัคฆ์ขาวจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่บนที่นั่งหรูหราพยักหน้าอย่างพึงพอใจ และรัศมีสีขาวขุ่นก็บิดเบี้ยวและหายไปในที่นั้น นอกเหนือจากการเปลี่ยนแปลงทางสายเลือดที่ได้รับผลกระทบจากกลมหายใจของนักดาบสิงโตพยัคฆ์แล้วการแปลงสิงโตพยัคฆ์ในร่างกายของถังซานก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเช่นกัน ก่อนหน้านี้เขารู้สึกว่าพลังของสายเลือดของเผ่าสิงโตพยัคฆ์ไม่ได้ถูกใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ ดูเหมือนว่าสายเลือดสิงโตพยัคฆ์มีที่ว่างสำหรับการพัฒนาต่อไปจริงๆ เหมยกงจือยังอยากรู้อยากเห็นเล็กน้อยเมื่อดูนักดาบสิงโตพยัคฆ์ที่ปล่อยดินแดนแพลตินัมและห้อมล้อมสัตว์ประหลาดจระเข้เวลาไว้บนเวทีพลังของสายเลือดนั้นถูกใช้ในรูปแบบต่างๆไม่เพียงแต่มนุษย์แม้แต่สัตว์ประหลาดเองก็ยังไม่ได้พัฒนามันทั้งหมดเสี่ยวถังกล่าวว่าความแข็งแกร่งของเราไม่ได้มาจากเลือดของเราเท่านั้น จระเข้เวลาที่ถูกห้อมล้อมโดยแก๊งทองคำของนักดาบสิงโตพยัคฆ์รู้สึกว่าการเชื่อมต่อกับพื้นที่รอบๆนั้นแยกออกจากกันโดยสิ้นเชิงและการโบกไม้เท้าอีกครั้งก็ทำให้เกิดระลอกคลื่นเล็กๆในเวลาและพื้นที่ของมัน นักดาบสิงโตพยัคฆ์ก้าวไปข้างหน้าเปลวไฟแพลตินัมบนดาบยักษ์ในมือของเขาตบมันในแนวนอนพลังของเวลาในขณะที่มือของอสูรจระเข้ควบแน่นอีกครั้งและเขาก็รอดพ้นจากการโจมตีที่ไม่ถึงระดับกายภาพของเขาเลยทนต่อเวลานี้ ในขณะนี้สถานการณ์การต่อสู้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงและนักดาบสิงโตพยัคฆ์ในฐานะสมาชิกที่แข็งแกร่งที่สุดของกลุ่มสิงโตพยัคฆ์ได้ใช้พลังระเบิดสุดขีด ผ่านไปกว่า10 นาทีจระเข้อสูรก็หมดเลือดหรือเอาชนะการต่อสู้ได้ดินแดนแพลตินัมซึ่งมีความสามารถ2ประการในการชำระล้างและดูดกลืนถูกจำกัดการใช้พลังแห่งเวลาอย่างมากและไม่สามารถใช้พลังได้ ของเวลาในวงกว้างการควบคุมเวลาคราวนี้จระเข้อสูรรู้สึกเคอะเขินที่จะแพ้แต่เขารู้ว่าหลังจากปล่อยโดเมนแพลตินัมออกจากคู่ต่อสู้แล้วเขาไม่มีโอกาสอีกแล้ว นักดาบสิงโตพยัคฆ์ที่ก้าวลงมาก็เก็บเกี่ยวเสียงเชียร์ของผู้เข้าแข่งขันชายที่แข็งแกร่งที่กลุ่มสิงโตทองคำส่งมาให้ซ่อนอยู่ใต้เงาของแท่นดูเคร่งขรึมและจากไปอย่างรวดเร็ว ไม่ใช่เรื่องเล็กที่นักดาบสิงโตพยัคฆ์ได้รับการยอมรับจากเผ่าพยัคฆ์ขาวและเผ่าเสือทองคำต้องทำอะไรบางอย่างไม่เช่นนั้นโอกาสที่เผ่าเสือทองคำจะผงาดขึ้นในที่สุดอาจพลาด สายเลือดเป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่นักดาบสิงโตพยัคฆ์ก้าวลงจากตำแหน่งถังซานก็ถามสิ่งนี้เป็นอย่างแรก ฉันได้ค้นพบความสามารถบางอย่างที่ฉันละเลยไปอีกครั้งมันเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่สถานการณ์ที่เลือดสองสีที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงถูกรวมเข้าเป็นความสมบูรณ์แบบและสามารถใช้อย่างอิสระกับแก๊งไข่ทองคำยังไม่มีทิศทางแมวแตะหัวของเขาและพูดว่า สายเลือดของเจ้าจะแข็งแกร่งขึ้นหากยังคงหลอมรวมอยู่เหมยกงจือกล่าวขึ้นทันใด พลังอันชอบธรรมและพลังแห่งความมืดในสายเลือดของเสือขาวแปรเปลี่ยนไปด้วยโลหิตแห่งแสงสว่างและความมืดพวกมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงหรือสัมพันธ์กันโดยสิ้นเชิงมันเป็นไปไม่ได้ที่จะรวมเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์ แม้ว่าสายเลือดของเสือโคร่งสีทองและสิงโตทองคำของคุณจะขัดแย้งกันแต่ก็เป็นของสัตว์ประหลาดแมวอยู่ดีหลังจากหลอมรวมอย่างละเอียดแล้วพวกมันจะสืบทอดลักษณะดั้งเดิมของพวกมันโดยธรรมชาติเพื่อให้ได้เอฟเฟกต์ 1+1 มากกว่า2และอาจมีเกิดความสามารถพิเศษใหม่เอี่ยมแต่สิ่งนี้ต้องการให้คุณสัมผัสด้วยตัวเองในอนาคต หลังจากฟังคำพูดของเหมยกงจือแล้วนักดาบสิงโตพยัคฆ์และถังซานก็ติดอยู่ในห้วงความคิด นักดาบสิงโตพยัคฆ์คิดว่าจะหลอมรวมสายเลือดสีทองทั้งสองได้อย่างไรในขณะที่การตรวจสอบทั่วไปของถังซานเกี่ยวกับปัญหาบางอย่างของเขาเมื่อใช้สายเลือดผสม เนื่องจากการผสมผสานของสายเลือดสองสายที่มีคุณลักษณะเหมือนกันสามารถมีผล1+1มากกว่า2เขาไม่ได้พยายามหลอมรวมสายเลือดสองประเภทที่แตกต่างกันและดูเหมือนว่าพลังที่ระเบิด เป็นเพียงว่าผลสืบเนื่องค่อนข้างจริงจังประสบการณ์เหล่านี้จะมีความสำคัญอย่างยิ่งในการฝึกของถังซานหลังจากมาถึงสวนบรรพบุรุษและครอบครองการแปลงคริสตัลเขาก็มีประสบการณ์อย่างเป็นทางการว่าเลือดอยู่บนดาวดวงนี้ที่ไม่ซ้ำใครออกมาจะมีพลังมากขึ้น บทที่528ถ้าเขาต้องการที่จะเป็นเทพเจ้าบนดาวดวงนี้เขาต้องฝึกฝนจนถึงจุดสูงสุดที่ต่ำกว่าระดับเทพตามกฎของดาวดวงนี้และในที่สุดเขาก็สามารถเผชิญกับหายนะอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาเองได้ กระบวนการของถังซานในการเป็นเทพเจ้าในชาติก่อนของเขานั้นค่อนข้างจะคดเคี้ยวแต่สิ่งหนึ่งที่แตกต่างไปจากชีวิตนี้อย่างสิ้นเชิงคือเขาไม่เคยประสบภัยพิบัติจากสวรรค์มาก่อนในชีวิตดังนั้นนี่จึงเป็นครั้งแรกที่เขาจะกลายเป็นพระเจ้าในสถานการณ์ที่ไม่ใช่มรดกนี้ เขาไม่เคยมีประสบการณ์กับสิ่งต่างๆเมื่อจางห้าวอซวนกลายเป็นเทพเจ้ามาก่อนแต่เมื่อใดก็ตามที่เขาเปิดเผยพลังที่น้อยที่สุดของเทพสมุทรพลังของทวีปนี้จะถูกซ้อนทับที่จะมาถึง มหันตภัยฟ้าร้องที่จางห้าวอซวนรับไม่ได้ในขณะนั้นไม่ได้หมายความว่าเขาทำไม่ได้แต่ปัญหาคือเขาใช้พลังแห่งเทพสมุทรเพื่อดึงดูดกลุ่มมหันตภัยฟ้าร้องกลุ่มใหญ่เช่นนี้เมื่อเขากลายเป็นเทพจริงๆแล้วถ้าเขาจะเป็นเทพละเขาต้องเจออะไร เขาไม่มีก้นบึ้งในหัวใจของเขาและทันใดนั้นก็คิดว่าสายฟ้าเขาทำลายจักรวาลเมื่อหลานชายของเขากลายเป็นพระเจ้าถังซานอธิษฐานในใจอย่างเงียบๆว่าเขาไม่ควรดึงดูดฟ้าร้องในระดับนั้น ถังซวนหยูเป็นทายาทของเทพมังกรด้วยร่างกายของเทพมังกรและความช่วยเหลือของราชามังกรดำที่มีดวงตาสีทองซึ่งไม่อ่อนแอไปกว่าความแข็งแกร่งระดับพระเจ้า ด้วยความช่วยเหลือของตี้เทียนเขาสามารถเอาชีวิตรอดจากความทุกข์ยากของสายฟ้าที่ทำลายจักรวาลและร่างกายของมนุษย์ได้และเขาไม่สามารถใช้จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองอย่างไม่เลือกปฏิบัติตามการประเมินของถังซานเขาทำได้เพียงต้านทานฟ้าร้องที่มีสีสันความทุกข์ยาก ทั้งสามคนวางแผนที่จะออกไปหลังจากการแข่งขันนักดาบสิงโตพยัคฆ์ดูเหมือนจะไม่สำคัญนักต่อการสังเกตผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆผู้เล่นที่แข็งแกร่งทุกคนจะมีไพ่โฮอยู่ในมือ โดยพื้นฐานแล้วพวกเขาแต่ละคนมีพลังมากหลายคนไปถึงจุดสูงสุดที่ต่ำกว่าระดับเทพและแม้แต่คนระดับครึ่งขั้นเทพก็ไม่ใช่ชนกลุ่มน้อยและเป็นเวทีสำหรับการแข่งขันความแข็งแกร่งอย่างแท้จริง ถังซานไม่ได้กังวลเกี่ยวกับเกมของเขาเป็นพิเศษหลังจากครอบครองการแปลงคริสตัลแล้วความสามารถของเขาสามารถใช้ได้ตามใจชอบไม่จำเป็นต้องปกปิดมันอย่างไรก็ตามไม่ว่าพลังและความสามารถของเขาจะน่าทึ่งแค่ไหนทุกคนก็จะทำได้เพียงรู้สึกว่าเป็นเขาคนที่มาจากวังคริสตัล เหมยกงจือค่อนข้างเฉยเมยเธอไม่ได้แสวงหาการแข่งมากนักแต่เธอต้องการพิสูจน์ความแข็งแกร่งของเธอร่วมกับสายเลือดนกยูงการทำคะแนนในไม่กี่อันดับแรกก็เพียงพอแล้ว นักดาบสิงโตพยัคฆ์มีท่าทางเคร่งขรึมและลังเลเล็กน้อยที่จะคุยกับชูร่าระหว่างทางนักดาบสิงโตพยัคฆ์ยังไม่จากไปดังนั้นเขาจึงอดไม่ได้ที่จะพูดถึงเรื่องนี้ในทันที ในที่สุดทั้งสามก็เลิกกันที่ประตูโรงแรมเสือขาวเหมยกงจือมองลึกเข้าไปในชูร่าด้วยรูปลักษณ์ที่ต่างออกไปเถาวัลย์สีน้ำเงินและสีทองที่เขาใช้ในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายสร้างความประทับใจให้เธออย่างสุดซึ้ง แต่ดูเหมือนว่าเธอจะกลับมาอีกครั้งความกลัวในบางสิ่งบางอย่างชื่อของถังซานยังคงปรากฏอยู่ในใจของเธอด้วยความพัวพันนี้เธอจึงควบคุมตัวเองให้มากที่สุดที่จะไม่ถามชูร่า เขาเกรงว่าฉันจะต้องลำบากใจเหมยกงจือโตเต็มที่แล้วความสามารถที่มาจากเลือดทำให้เธอมีสมรรถภาพทางกายมากกว่าเพื่อนทั่วไปเธอมักมีบางอย่างเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันของเธออารมณ์อ่อนไหวดูเหมือนนางจะติดอยู่ในหัวใจที่พันกันกับท้องฟ้า ก่อนหน้านี้เธอรู้สึกว่าชูร่าทรงพลังและเธอมองไม่เห็นเขาด้วยซ้ำหลังจากที่เธอออกจากด่านศุลกากรเขาสามารถปรับแต่งอาวุธและเขายังอยู่ในระดับเทพในตอนแรกเขาช่วยชีวิตตัวเองไว้ในมือและรู้สึกสบายใจมากเมื่ออยู่ในอ้อมแขน แต่ฉันไม่รู้ว่าทำไมชื่อของถังซานถึงมีความรู้สึกที่แตกต่างกันสำหรับเธอตั้งแต่ครั้งแรกที่ฉันเห็นข้าราชบริพารถังซานที่โซลเมื่อเขาอายุ 11 ขวบแล้วไปที่วิทยาลัยเคอรี่และการรวมตัวของภูเขาเคอรี่รู้สึกไม่น่าเชื่อแม้แต่กับเหมยกงจือเอง ชูร่าและถังซานปรากฏตัวในชีวิตของเหมยกงจือราวกับตัวละครสองตัวที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงตัวหนึ่งคอยปกป้องเธออยู่เสมอและอีกตัวทำให้เธอต้องการปกป้อง ฉันไม่รู้ว่าตอนนี้ถังซานเป็นอย่างไรเหมยกงจือทำหน้าบึ้งแล้วเดินเข้าไปในห้องลับใต้โรงไวน์นกยูงอีกครั้ง ฉันไม่รู้แน่ชัดว่าร่างของถังซานเกี่ยวอะไรกับชูร่าและถังซานดังนั้นฉันจะฝึกให้หนักก่อนราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่นกยูงกล่าวก่อนหน้านี้ว่าเมื่อเขาฝ่าฟันและกลายเป็นพระเจ้าได้เขาจะมีโอกาสอีกครั้งเพื่อสอดแนมความลับ หลังจากที่ถังซานและนักดาบสิงโตพยัคฆ์กลับมาที่โรงแรมเสือขาวก็ใช้เวลาเพียงครู่เดียวในการกลับไปที่ห้องของพวกเขา ก่อนที่ถังซานจะมีเวลาสัมผัสสภาพภายในร่างกายของเขา ก็มีคนมาเคาะประตูห้อง มันเป็นนักดาบสิงโตพยัคฆ์ที่เคาะมัน ชูร่าไปแข่งสิงโตทองคำกันเถอะเพื่อรับดาบแห่งการสังหาร สีหน้าของนักดาบสิงโตพยัคฆ์ดูเคร่งขรึมเล็กน้อยเหตุผลที่เขาไม่ได้พูดถึงถังซานโดยตรงในตอนนี้ก็เพราะเขาต้องการกลับไปที่ห้องเพื่อขอความยินยอมจากภรรยา แม้ว่าเขาจะแข็งแกร่งที่สุดในตระกูลสิงโตพยัคฆ์แต่เมื่อภรรยาป่วยหนักมาก่อน เขามักจะคิดว่าเขาจะเสียเธอไปและในที่สุดเลือดก็ถูกรวมเข้ากับความช่วยเหลือของชูร่า อย่าพูดถึงว่าเขารักใครในช่วงเวลานี้มากเพียงใด